สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินเป็ดต้มโคกนะครับเป็ดตาน่ารักประมาณจักโลตา ประมาณ3โลได้บ่
เออ
นะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งโตบักใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ดอกเอา
นะครับผม ต้มอยู่
<laughs> โอ้เปื่อยดีตัว
ต้มอยู่ประมาณ
3 โลนั่นละ
บ่แม่นเกือบ4ชั่วโมงพู้นแหล้วเนาะที่เราต้มอยู่เนาะ ต้มมันเตาถ่านครับพี่น้องมันเลยต้มโดนได้กินกับน้ำจิ้ม
3 โลอยู่ดอก มันเป็ดเถิกเนาะเป็ดเถิกไง
ซีฟู้ด วังหนึ่งนี่ทรงหนาวๆครับพี่น้องบัดนี้เลยบ่ถอดเสื้อแขนยาว บัดทีนี้ อากาศมื้อเช้านี้นี่12องศาแหมพี่น้อง เฮ้ยหนาวคักหนาวแน่หิมา มาแซ่บนำกันบ่ได้กินโดนแล้วครับ โอ้โห <laughs> พอดีว่าเพิ่นสีข้าวครับพี่น้องก็เลยได้เฮ็ดเป็ดสู่เพิ่นกินเป็ดจักโตเฮ็ดเบิดเลยว่าซั่นตาว่า
ห้าตัว ห้าตัวให้เพิ่นกินหมด เพิ่นก็กินบ่ได้แต่เพิ่นเหลือกินละ
แซ่บ
จังว่านี่ ยังบาด
อัน ห้าโตเด้
ห้าตัวมันกินบ่เบิดละเพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นกินเหลือซื่อๆนี่ คนเป็นสิบเป็นหมื่นพุ่นเนาะ <laughs> 10กว่าพุ่นละ
หน้า8ไร่ครับพี่น้องได้ข้าว79ปุ๋ยบ่
ปีนี้ได้น้อยธรรมดามันได้100ได้80พุ่น ปีนี้มัน ผู้เฮ็ดก็ ทำแม่มีแต่แม่มึงเฮ็ดเนาะพ่อลุงก็แค่ย่าง
ผู้ใดปลูกขายนี่
ไปอันนั้นซื่อๆจอมึงน้ำมึงในให้ซื่อ
ขาดทุนพี่น้องเอ้ย
บ่คุกคี พอมันอยู่ มันก็เฮ็ดมียามันก็ไปฉีด
แซ่บ
ฉีดยุงเลย คิดกันอยู่ คนก็ มีคนเฮ็ดกับบ่มีคนเบิ่งเนาะ คนดูแล พ่อก็ไปบ่ได้บาด คือนี่ คือไปได้มันก็บ่มีปัญหาเด้
นัวพี่น้อง
เบิ่งในเป็น เงื่อนก็ไปอยู่ไปก็ไปนี่ งาน
แพนด้าอย่าดิ้น
บักนึง บอกมาเลย เดี๋ยว ถ้าเขาเพิ่นไป กินอยู่ สิเทถิ่มซั่นตั่วบ่กิน กินมื้อแลงจั่งใดบุ
เขาเจ้าว่า ได้ยินแต่เสียงตา
<chuckles>
คือบ่ออกกล้องนำแนวครับ เพิ่นนั่งอยู่ข้างๆนะพี่น้อง อืม อื้อฮือ แซ่บ เข้ากับน้ำจิ้ม สุดๆเลย ลมพี่น้องเอ้ย เริ่มหนาวมานี่ 3-4 มื้อแล้วเนาะ
อืม ที่มันบอกมันขึ้นยัง ลดลงอีกมื้อนี้ ลดลงอีก2-3 องศาพุ่นล่ะ ลดลง อุณหภูมิมันลดลงไปนำ ภาคเหนือ ไปเชียงใหม่เชียงรายเขาเจ้า
บ่จิ้มน้ำจิ้มก็นัว
เหลือ7 องศา8 องศาแฮ่งคัก นัวแล้วโคก
ยอดภูทับเบิก 4 องศา
อืม <chuckles>
แต่เรา12ก็หนาวอยู่ว่าซั่น
อืม แม่น อัน
ปีนี้ว่ามันสิบ่หนาวพี่น้องเอ้ย
คำชะโนดเพิ่นก็แฮ่งคักวุ่นวาย ก็วุ่นวาย คนหลั่งบึ้มๆอยู่ เปิดให้เราก็เปิด <chuckles> อยู่นำเรานี่
โอ้โฮ ตับพี่น้อง ลมเนาะยามหนาวเนาะ
ยามหนาวก็ลมแล้ว
ออโต้อยากไปไสน้อ บ่อยากอยู่ซื่อออโต้
เก่งแปลงเองกลัวแล้ว มาใกล้ๆหัวรอเฮาเลี้ยวเบิ่งหลังหัวเลี้ยวเบิ่งเฮาแล้วก็หัวยิ้ม มันอยากลุกมันก็เอา หัวมันเด้อแม่ยายมัน ดีน ขึ้นเสียงมันเขาหยอก ซุ่มเหี้ยมันหยอก <laughs> ถ้ามันสิบ่อยู่นี่ คันพามันนั่งโดนแล้วมันก็เอา หัวดีน ดีนเอาหัวเด้อ เด้อหน้าอก ดีนหน้าดีนหลังมือควงหน้าควงหลังก็ได้พามันย่างซั่นแหละ
อากาศหนาวหลายพี่น้อง หมาก็บ่อยากเข้า เคยกินหลายๆก็บ่กิน แพนด้า
ที่มันกินแซ่บๆหลายๆให้กินก็บ่กินให้กินได้ดอกยังบ่กินอยู่ อืม
ตัวใหญ่คักอีหลีเด้พี่น้อง มื้อวานเห็นเขาโพสต์ขายพอดีแหมตา
เออ
แต่ว่าเป็นเป็ดต้มน้ำปลา
อืม แม่นสิต้ม
ตัวละ140 บาท
ไปสองอย่าง
เก็บแม่นสั่ง
<laughs> ว่าแม่บอกแม่มึงโทรไปบอก ลูกมึงไว้ที่เราซั่น
รู้สึกเราบ่คิดพ้อเนาะ
สิเอาไว้ เขาอั่น ว่าสิบ่เฮ็ดเบิดกลัวให้เฮ็ดเบิดพ่อตาว่า เฮ็ดเบิดล่ะพ่อตาสิเอาไว้นี่ตัวหนึ่งอยู่ดอกว่าซั่น ให้กูเอาไปเฮ็ดสี่ตัวว่าซั่นก็เลยเฮ็ด จัดการให้ดีโพดบักแดงก็พ่ออาจ โอ้บ่แม่น อาจเป็นผู้ควบคุม
ผู้ใดอั่นลกขนผู้ใดคั่วให้ล่ะ
ทั้งว่าแดงพ่อแดง กับพ่อลุงสม พ่อแดงพ่อลุงสมแล้วก็เมียโอ้เมียพะละผัว แม่ไหมตัว
อืม
กับอัน พี่อ้าย ไอ้แดงพี่อ้ายพ่อแดงพูนน่ะ มาแต่ชัยภูมิ เรามาเที่ยวนำ เราก็เฮ็ดซอยโอ้เราเฮ็ดเป็นเฮ็ดเก่ง
ฮ้วย
เอานะ
ฉีดวัคซีนไปล่ะ
เฮ็ดเบิดแล้ว ห้าคนพุ่นน่ะไปเฮ็ด สี่คนห้าคนนี่สี่คนบ่ สี่คนเป็ดห้าตัว
มันตัวบักใหญ่เนาะ
สี่คน สองผม รีดเนื้อรีดหยังเขียงก็บ่อึดบ่อยากเขียงเก่า มาล้างมาถูเขียงไปงานก็ น้ำก็บ่อึดน้ำใช้น้ำล้างเขาเจ้าก็ตัว
เบิดเปียงหนึ่ง พี่น้องมันก็ตัวบักใหญ่คักแหน่เบิ่งแหน่ ตัวใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
มัน3 โล
เอาเครื่องในเพิ่นก็บ่ได้เอาออกตั่วนี่
บ่เครื่องในก็เฮ็ด คือพอ
เพิ่งเห็น
ลุงสมมึงว่า เครื่องในเราก็ออกมาล้างมาหีบมาหยังมาแต่งแล้วก็ยัดคืนไว้คือเก่านะเขาบอกกันจั่งซั้น ตับกับไตเขายัดคืนเข้าไปในหั้นหมด คือตัว ตับก็หาตับ แต่ว่า เอาให้พ่อไว้ให้พ่อ3 วันเพราะว่ามันเอาไว้หลายคนแล้ว ไตกูบ่เอาบอกเขากูบ่เอาพ่อหยำบ่ได้ เขาก็เอาซอยใส่ลาบ เขาบ่เอาแต่ตัวนี้ล่ะไตเขาก็คืนให้ไว้ให้กู บ่แม่นลงทุนโคกบ่แม่น3ขวด4ขวดตัวนี้ ขวดเท่าใดบุ เพื่อมันสิเปื่อยปานนี้
ตัวใด
นี่แหละนำมึงนี่
ขวดเดียว
โอ้ย
แล้วก็เติมน้ำเอาเด้
แม่นบ่
เออบ่แม่นต้มแต่โคกเนาะ
โอ้สิ มื้อนั้นเขาต้มก็สิบ่แม่น2ขวดกูเห็นขวดโคกอันนี้มัน
ต้มแต่โคกมันก็ รสชาติมันก็จัดตั่วเนาะ
ว่าสิมาล้างกันแต่เมื่อวานบ่เจอกัน แม่นก็พากันเมื่อยติ มื้อนี้ก็สิสาปลาก็สิเมื่อยอีกเด้อบัดนี้ เมื่อยญ้อนมันกินเหล้า พากันม่วน แม่ขันพ่ออาจ สาปานพ่อแดงแม่เปลี่ยนหน้าพ่อแม่เปลี่ยนหั่นล่ะ มันสิแม่ยิงวุ่นๆอยู่ว่าซั่นไปซื้อสีผู้ลงสีเขาว่า <laughs> แม่ยิงวุ่นๆอยู่ว่าซั่น <laughs> ไปวุ่นๆมีแต่แม่ยิงตัวแม่ยิงไปหลายแต่แม่ยิงตัวเขาไปซอยกัน แล้วก็เมียไอ้ไก่ <laughs> เปลี่ยน อ้วน ไก่ผู้หนึ่ง
<coughs> แซ่บพี่น้อง เบิดครึ่งโตครับ กินเบิดโตหนึ่งนี่คือสิโพดคักเนาะ ผู้ใด ไผกินเบิดโตหนึ่งนี่คือสิโพดคัก
กินแต่ทั้งท้องมัน
ครึ่งโต
ไปขามัน กินเจ็บ
ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในก็แล้วกันครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ